Hang in there. I'll get help.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนาย GIMGAMER อีกเช่นเคยนะครับนะต่อจาก part ที่1นะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าพาเจอราร์ดเนี่ย มาที่โรงพยาบาลแล้วครับ ดูจากสัญลักษณ์ก็ นี่ก็รถพยาบาลนะ มันก็บอกว่าเจอราร์ดรอนี่ แล้วก็
Hurry up, man!
จะไป หาคนมาช่วย
I'm bleeding to death!
<laughs> มันบอกว่าให้รีบหน่อย คุณเลือดออกจะตายห่าอยู่แล้ว นะครับ ทางเข้าห้องฉุกเฉินนะครับ อยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็เจอราร์ดเลือดแตกนะครับ เลือดอาบกระฉูดปี๊ดๆนะครับ ให้มูฟไปหาด็อกเตอร์ ให้ไปหาด็อกเตอร์ให้เร็วที่สุดอะไรประมาณนี้นะ แบบนี้มีอะไรเปล่า การโดเป็นจิตวิญญาณนะครับ ครับวิ่งครับ วิ่งวิ่งไปดิเฮ้ย มาถึงครับ ต้องเดินครับ ควักครับ
It looks like somebody's still alive. I'll try and find out where the survivor is hiding.
มันบอกว่า ประมาณว่ายังมีคนรอดชีวิตอยู่นะครับ ก็ต้องหาที่ซ่อนของผู้รอดชีวิตนั้นนะครับ เพื่อที่จะแบบว่า ช่วยเขาอะนะ หาให้เจอได้เอามาเป็นพวกกันอะไรอย่างเงี้ย พูดแม่ง พูดแม่งแน่ pistol นะครับ ปืนพก มันบอกว่าเรามานี่ช้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ ให้เก็บปืนแล้วก็ First Aid นะครับ อันนี้ก็สอนนะครับว่า นะ เอาไว้เพิ่มเลือดอะไรได้นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ก่อน รีบไปไหนอ่ะ โอ้ ต้องสำรวจครับ ไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าที่เล่นล่าช้าเพราะว่า เกมพวกนี้เนี่ยต้อง สำรวจนะครับ เพราะว่าทรัพยากรเราเนี่ยมีจำกัดนะครับ ทางโดนบล็อกไว้ครับ ต้องหาทางอื่นไปทางนี้ เจอแล้ว ไม่ต้องหาแล้ว เจอแล้ว นี่ก็ต้อง เป็นเกมที่แบบว่า ต้องเก็บของนะครับ เพื่อที่จะมีอะไรเอาไว้สู้กับชาวบ้านชาวช่องเขาได้นะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่เก็บอะไรเลยอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ครับ มันอยู่ไม่ได้ นะกระสุน แล้วก็สำหรับเกมนี้ก็มันมีความเหนื่อยนะครับ ก็ต้องเข้าใจกันหน่อย ว่ามันเหนื่อยนะครับ วิ่งมากไม่ได้นะ มีกระสุน 20 นัด รีโหลดไว้รอ วิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้ก็เป็น save point นะครับ
Damn! Even more of these freaks. I'll try to sneak around them and find my way into the hospital.
บอกว่า ยังไงอะ สอนนะครับ ยังไงวะ ให้คุมเงี้ยเหรอ เงี้ยเหรอ เฮ้ย วิ่งวิ่งทำมะเขือ อย่า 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 เฮ้ย
Yeah!
อ๋อ ถ้าคลิกขวาลากนะ มันก็จะยิงให้แบบอัตโนมัติเรียงตัวอะไรเงี้ย
This one's for Gerald!
หัวแตกเลยทีเดียวนะครับ ก็ สำหรับ การที่ประหยัดกระสุนก็ต้องยิงมันใกล้ๆหน่อยอะไรหน่อยนะ มึงมาฮือฮ่าอะไรอะฮะ เฮ้ย เกือบ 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 ยิงช้าเกินนะครับ ใจเย็น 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 เข้ามา เข้ามา เอาไปแดก เอาไปแดก แดกซะ ไอ้เหี้ย เหลือ5นัด ชิบหายละ ทุบแม่ง ทุบ ทุบดิเฮ้ย เออ ทุบ ทุบ ประหยัดกระสุนนะครับ กระสุน มีน้อย ใช้สอยอย่างประหยัดนะ กูลองอยู่เลย กูลองอยู่เลย โอ้ ชิบหาย เมื่อกี้กดไงวะ ให้มัน อ๋อ ต้องกดชิปค้างด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ตี เสียโง่เลย โทษ โทษ กรรมเลย กระเทยเปียก เอาเลย เอาละ ตัวเดียว ตัวเดียว ได้อยู่ ได้อยู่ ชิบหายละ ชิบหายละ เอา มึงตีช้าจ้า เลือดอาบแล้วกู เดี๋ยว ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ กูยิงเลยแล้วกัน กูยิงเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยว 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 ใจเย็นหนู ใจเย็นหนู
This one's for Gerald!
เหลือ2นัดเบย ชิบหายละ อ้าว เหี้ย เลือดเพิ่มดิเฮ้ย กำ เลือดไม่เพิ่มนะครับ แต่การเลือดแตกได้นิดๆหน่อยๆก็โอเคละนะ ตรงนี้มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า ยาเยอะกระสุนมีเปล่า ไม่มีอะไรเลย ขอบคุณมาก อย่างน้อยมี save point นะ checkpoint checkpoint เร็ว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  save เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ไปลุยต่อ First aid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  มึงอะไรนักหนาแล้วเฮ้ยมึงอะไรนักหนาแล้ว ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรตัวเธอ เฮ้ยอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้ ทำอะไรเราทำอะไรเรา ทำลายข้าวของ นิสัยไม่ดีเลยนี่ นะครับ มีของปะวะ เฮ้ยทำไมเป็นแสงเขียวๆเงี้ยมีของปะ ไม่มีมั้งนะ ก็ช่างมันเถิด ไป ปล่อยมันไว้งั้นนะครับ หลีกเลี่ยงการเสียเลือดเสียเนื้อโดยเปล่าประโยชน์นะ ไปหาหมอ ด็อกเตอร์โยก หมอยอเปล่า เฮ้ยอะไรอะกระสุน หันหลังไปหันหลังไป ป่ามาแล้ว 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 เอาดิเอาดิเออทุบ ซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำอีกทีอีกทีอีกที เรียบร้อยนะครับ ชิวๆครับ นิ่มๆอ่ะได้กระสุนก็ รีโหลดเพื่อชาติไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผม ไอ้ถังนี้ตีได้ ไม่เผลอเผลอเผลอ อย่าเผลอนะจ๊ะอย่าเผลอ ในห้องนี้มี2ตัวเลยวะ เฮ้ย2ตัวเลยเหรอ2ตัวเลยเหรอ มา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  มา มาสิมาสิ สักตัวสักตัวสักตัว เดี๋ยวดีใจเย็นใจเย็นมาทีละตัวทีละตัวได้กันทุกตัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องแย่งกัน เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวเลยเว้ย มา ได้กันทุกตัวนะจ๊ะไม่ต้องแย่งกัน มีอะไรเปล่าแถวนี้ มีแต่ส้วม นะ นะเจริญเลยมีแต่ส้วม <coughs> เฮ้ยตีดิตีดิครับ เฮ้ยตีดิครับ ตีดิเฮ้ยเอาเลยตีเลย กลัวเหี้ยอะไร กลัวอะไร กลัวเหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแรงจะหมดแล้ว แรงจะหมดแล้ว ตีฮะตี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 หน้าตีหน้า <coughs> โอ้ย ขอไปด้วย <coughs> เสลดติดคอนะครับ <coughs> อะไรนักหนาวเนี่ย บอกว่า ลิฟต์เป็นงั้นไปแล้วแต่ก็ยังใช้เป็น save point ได้อะไรได้นะครับ ตีดีครับตีดีครับ รออะไรครับ รอมันมานะครับ จะได้ฟื้นพลัง รอไม่งั้นนี่ ตีไปก็เปล่าประโยชน์ครับมันจะหยุดนะครับถ้า เกจ stamina หมดอะไรเงี้ยนะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเกมต้องดำเนินไปอย่างล่าช้านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับไม่อยากจะตายเหมือนกันนะ สำหรับเกมนี้ นะครับ เฮ้ยไม่เห็นเหรอหันไปไหนหันไปไหนแล้ว ตัวหนึ่ง นี่ไงหมอ หมอกระเด็น หมอกระเด็น
Holy shit, quick, close the door! We're surrounded!
บอส
What?
รีบปิดประตู
Who are they? What's going on here?
บอก เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย
Quiet, boy. First of all, calm down. There was an accident in the quarantine station. The laboratory. Disease. We're surrounded.
อะไร วะ
Just close the damn door.
บอกให้เราใจเย็นก่อนนะครับ มันเป็น อุบัติเหตุของ ไอ อะไรสักอย่างนะครับ เหมือนว่า แลบมันรั่วนะครับ แล้วก็ บอกให้เรา
But you gotta help me. My friend's been bitten by one of those monsters.
รีบปิด ประตู แล้วก็บอกแบบ
He's still in the car. He needs medical help right now.
มึงต้องไป ช่วยเพื่อนกู เพื่อนผมโดนกัด
Okay, relax.
และยังอยู่ที่รถ
The shortest path to the park.
เร็วอะไรประมาณนี้นะ มันก็ ประมาณว่าเดี๋ยวไปช่วย เลยแต่ตอนนี้ใจเย็นก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ โยกของ ให้มันนะครับ มีเอายูกเอายาไป เอายูกเอายาไปนะ แล้วก็ เอาถือดิเฮ้ย อย่างนั้นนะครับ เกมนี้คือถ้าตัวที่ไม่ใช่หมอเนี่ยมา ใช้ First Aid เนี่ยมันจะ แบบว่ายังไงอะ ทำให้เลือดหยุดไหลแค่นั้นเองนะครับก็คือทำอะไรไม่ค่อยได้มากแต่ถ้าเป็นหมอเนี่ยมันจะฟื้น HP ให้อะไรให้อย่างเงี้ยสะดวกสบายนะครับ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันออกไปนะSpace key pause the game อ๋อก็คือสอนนะว่ากด Space bar เนี่ยมันจะ pause หยุดให้เรามียังไงอะ มีเวลา ใช้ ความคิดอะไรนิดหน่อยนะ ในการที่จะสยบ ซอมบี้ให้ได้หาทางรอดอะไรเงี้ยวางกลยุทธ์ ใจเย็นน้องไม่ต้องร้อง เฮ้ยตีดิครับ ทำไมมึงไม่ตีเรา ไม่เข้าใจเลย เปลืองนะเนี่ยเปลือง First Aid นะเนี่ย เอาละครับ ทางนี้ไปได้สบายแฮ มีอะไรไหมแถวนี้ หวังว่าจะมีอะไรดีๆนะครับแถวนี้ ต้องสำรวจครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเกมอาจจะเป็น อย่างล่าช้านะครับดำเนินไปอย่างล่าช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเกมมันต้อง ใช้ กลยุทธ์ใช้สมองนิดหน่อยอะไรนิดหน่อยนะ เพราะว่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยตายนะครับตายสถานเดียว หมอกระเด็น เฮ้ย เฮ้ย อย่าฟาดมันอย่าเอาหัวมันแบะแบะหัวแบะเฮ้ยตีดิอย่างนั้นเลยครับรอมันแดกหัวมันก่อน เฮ้ เฮ้ เฮ้อะเอะปะเจะเอะ เอะ เอะไปละ <laughs> ตายท่าได้แบบนะ สุดยอดยอดจริงเลยอะยอดเยี่ยมอะนะ ไม่สามารถหาคำใดมาบรรยายได้เลยนะครับ หมอเข้าไปดิ จะได้เอาตัวหลักวิ่ง เอา อ๋อ ถ้าเอามา checkpoint ต้องเอามาทีละ2ตัว นะครับ ตัวใหญ่ size big เลยทีเดียวนะ ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหา เราเอาอยู่ พวกนี้เราเอามาแล้ว ชิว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 ไหมเนี่ยชิวชิวเนาะ น่าจะชิวนะ น่าจะชิวนะ เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรเราทำอะไร เฮ้ยไม่ได้แดกหรอกครับพวกนี้ นะครับ ต้องเอาหมอมาครับ จำได้ครับว่าไอ้พวกถังดับเพลิงพวกนี้มันจะยิงได้นะครับ ก็ต้องใช้ประโยชน์นิดๆหน่อยๆนะ ตอนนี้ก็เอาตัวหลักไปลุย ตัวเดียวก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย เวลาเป็นอะไรไปหมอได้ฮิวได้นะครับ หวังว่าจะ <gasps> มันก็จะนะเป็นการสอนไปในตัวว่าไอ้ของพวกนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ ประโยชน์อะไรได้นิดหน่อยนะ ปุ้ง120นะครับผม damage กระจ้อยลอยโคตร คือแบบ <laughs> นะ คือไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยแต่ก็ช่วยได้บ้างนิดหน่อย ไปไหนอะ ไปไหนอะเธอ เธอ เธอ ยิงหัวแบะยิงหัวแบะตามมาตามมา ตามมา ตามมาไอ้น้อง ตามมา ปุ้ง150นะครับ จากนี้ก็80 85ถอยก่อนถอยก่อน reload reload รอ เฮ้ยเฮ้ยเฉียดเฉียด ชิบหาย ละ
This one's for Gerald!
โอเคนะครับ ก็ชิวๆนะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ Steam ตอนนี้ก็จำหน่ายนะครับ สามารถหาซื้อที่ Steam นะครับผม ก็สำหรับผมก็ซื้อตอนที่มันลดราคาเนาะ ก็ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ราคาถูกใช้ได้ดีกว่าไปซื้อแผ่นผี อย่างแถวบ้านผมก็แผ่นผีนะ เกมนี้เกมเดียวก็200นะครับ แต่ถ้ามันลดราคาเป็นเกมแท้เงี้ยถูกกว่า200แน่นอนนะครับ สนับสนุนให้เล่นเกมแท้กันเยอะๆนะครับผม เพื่ออนาคตที่สดใสนะครับของเกมเมอร์ไทยนะครับ เผื่อว่าจะมีเกมดีๆให้เราได้เล่นกันอีกนะครับ ที่แบบเป็นภาษาไทยนะ นี่ก็
Gerald, everything will be all right. I found a doctor. He'll help you.
บอกว่าเรียกเจอราร์ดนะครับ ทุกอย่างโอเคแล้ว เจอหมอแล้ว เราจะช่วยนายนะครับ
What? Gerald? Where?
เงือบเลยครับ ปุ้ง หัวแตกทีเดียวนะครับ
Damn! Are you nuts? You... God damn it! Gerald!
มันบอกว่า ไอ้บ้าเอ้ย ประมาณนะครับ มึงบ้าไปแล้วเหรอ นะครับ เกม ไอ้บ้าเอ้ย เจอราร์ดนะครับ
Listen, he was bitten by one of those undead creatures. You saw what happened to the others. He wasn't your friend anymore.
หมอนี่ก็บอกว่า ฟัง มึงฟังกูนี่นะครับ เขาโดนกัดไปแล้วนะครับ เขาจะกลายเป็นพวกปีศาจนะครับ นายเห็นที่เกิดขึ้นกับคนอื่นแล้วใช่ไหม ไม่ใช่เพื่อนนายต่อไปแล้วนะครับ
Shut up! You killed him, you son of a bitch! And I saved your ass!
บอกหุบดากไปเลยนะครับ มึงฆ่าเพื่อนกูนะครับ กูอุตส่าห์ช่วยมึงมา ทำหัวเพื่อนกูแบะอะไรอย่างเงี้ยนะ
Calm down. Everyone in this shitty town is infected.
ไม่ต้องมาคามดงคามดาวอะไรมึงเนี่ ย
The only way to be sure they don't come back after death is to destroy the brain.
บอกว่าใจเย็นก่อนนะครับ ทุก คนใน
Now, as I see it, the best place to hide until things calm down is the old bunker.
เมือง นี้นะครับติด เชื้อครับ
Besides,
ยังไงอะ
I've still got one bullet left.
ทาง เดียวที่จะทำให้แน่ใจก็คือ ทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่กลับมาจากหลังความตายคือกลายเป็นปีศาจนะครับ ก็คือทำลายสมองนะครับ ก็คือบอกเจอสถานที่ที่ให้ไปหลบซ่อนตัวก็คือ อันนี้มันโอโออื้ออื้อเลยเนี่ยยังไงมึงทำอะไรกันวะ โอ้โหมีอาอาอื้ออื้อ ขี้คล่องกันเลยทีเดียวครับมาต่อแล้วนอกเรื่องนะครับ มันก็บอกว่าเจอที่ให้หลบนะครับ คือบังเกอร์เก่านะครับ นอกเมืองมั้งนะ
This
อะไรอย่างนี้
is unbelievable. What have I gotten myself into?
บอกว่าเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ
This guy seems to know more than he's letting on.
มึง ยอมรับการตายของเพื่อนมึง
Mike has no other choice.
ได้
He must help the doctor,
รวดเร็วเหลือ เกินนะ
despite the fact he shot Gerald. Right now, he is his only chance of surviving this horror show. At least, he knows a safe place.
ประมาณว่าทางรอดเดียวที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปกับเรื่องราวสยองขวัญนี้ก็คือต้องหาที่ปลอดภัยนะครับผม แล้วก็สำหรับ part นี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ต้องบอกอีกทีนะครับ Steam มีขายนะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้รอมันลดราคาดีกว่านะ ว่าราคาเต็มเนี่ยแพงนะครับผม แต่ก็เวลาลดราคาแล้วเนี่ยก็ถูกกว่าแผ่นผีแน่นอนนะครับนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปซื้อได้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชม part 2มานะที่นี้ด้วยนะครับ ก็นะหวังว่า part 3ทุกท่านจะยังติดตามชมอยู่สำหรับ part 2นี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมยังไงก็สวัสดีครับ